ที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านให้มีการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเศรษฐกิจฝั่งอันดามันไล่มาเลยนะคะจังหวัดกระบี่พังงาและภูเก็ตค่ะจากผลการซักถามยังทำให้สามารถขยายผลควบคุมตัวได้อีกสามคนที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะคะพบว่าทั้งหมดมีความเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกันค่ะทางด้านพลโทไพศาลกล่าวเพิ่มอีกนะคะว่าผู้ก่อเหตุนั้นต้องการที่จะสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะเริ่มจากจังหวัดกระบี่พังงาและภูเก็ตเป็นการก่อเหตุด้วยระเบิดแต่จากการตรวจสอบระเบิดพบว่าเป็นระเบิดที่ไม่มีส่วนสังหารนะคะมีเพียงเชื้อปะทุดินขยายแต่ไม่มีส่วนที่จะทำลายหรือสะเก็ดระเบิดทำให้ระเบิดนั้นมีแค่เสียงเท่านั้นค่ะจึงหมายความว่าแค่ต้องการให้มีเหตุการณ์และสถานการณ์ความไม่มั่นคงความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่และเพื่อต้องการทำลายระบบเศรษฐกิจหลักของจังหวัดภาคใต้ค่ะ
จากการตรวจสอบแล้วว่าต้องการก่อเหตุด้วย สร้างสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดเริ่มจากกระบี่นะครับ จังหวัดพังงาและก็ภูเก็ตเป็นก่อเหตุด้วยระเบิด แต่ว่าจากการตรวจสอบว่าเป็นระเบิดเนี่ยไม่มีส่วนสังหาร หรือไม่มีส่วนทำลายก็ต้องการให้ให้มีเหตุการณ์มีสถานการณ์ในพื้นที่ทั้งสามจังหวัด แต่ก็ย้ำว่าคือไม่ไม่ได้มีส่วนที่จะทำลายทำลายหรือส่วนสังหารคือวัตถุระเบิดเนี่ยจะมีส่วนเชื้อปะทุดินดินขยายแล้วก็ส่วนสังหาร แต่ว่าที่ตรวจพบได้ไม่มีส่วนที่เป็นทำลาย นะครับเป็นแค่ต้องการให้มีเหตุเสียงดังต่างๆนั้นครับ ก็คิดว่าต้องการทำลายระบบเศรษฐกิจที่เป็นเมืองที่เศรษฐกิจเป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วก็ ทำรายได้ของเข้าสู่ประเทศไทยเราเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเฉพาะ ทั้งกับภูเก็ตนะครับ มีคนมาท่องเที่ยวเยอะมากถึงขั้นที่ว่า คนมามากอยากมามาก ไม่สามารถมาได้ เพราะว่า ขีดความสามารถในการรับอากาศยานของสนามบินมีความจำกัดอะไรต่าง
ทางนี้แม่ทัพภาคที่สี่กล่าวว่าหลังจากนี้นะคะคงต้องมีการยกระดับการปฏิบัติงานให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งในการเฝ้าระวังกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะออกไปก่อเหตุนอกพื้นที่ในขณะนี้ค่ะและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะในความไม่สงบที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะช่วงหน้านะคะจะมารายงานข่าวความเข้มข้นสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชาค่ะเพราะว่าล่าสุดค่ะสมเด็จฮุนเทฮุนเซนนะคะได้มีการทิ้งบอมเตรียมแฉค่ะในวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนอ้างรู้แผนลับของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรในการเปลี่ยนแปลงผู้นำไทยนะคะรวมไปถึงการดูหมิ่นสถาบันค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานล่าสุดในช่วงหน้าในรายการ Nation Focus ค่ะ
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หนึ่งในองค์กรสนับสนุนความมั่นคงทางด้านอาชีพเกษตรกรรม เน้นการมีส่วนร่วม แก้ไขปัญหาภายใต้วัตถุประสงค์ ดูแลฟื้นฟูอาชีพ และจัดการปัญหาหนี้สินเกษตรกร การดำเนินงานขององค์กรนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยค่ะ
อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเกษตรกรที่ทำนารู้เรื่องทำนาดีที่สุดแต่สิ่งที่นำเข้ามายึดโยงปัจจัยการผลิตและการตลาดก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งทำให้กระบวนการทางการผลิตของเกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนไปกองทุนก็ถือว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นแนวทางในการทำงานที่สำคัญการช่วยเหลือพึ่งพาเกื้อกูลซึ่งกันและกันเหล่านี้คือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ของกองทุนที่พวกเราฟันฝ่ากองทุนมาเข้าสู่ที่ปีที่ ยี่สิบหก ปัจจุบันกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีทุนหมุนเวียนนับหมื่นล้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักประกันอันหนึ่งซึ่งให้เกษตรกรได้เข้าสู่การช่วยเหลือและพึ่งพิงได้ภายใต้การดำเนินการเหล่านี้เนี่ยมีองค์กรเป็นผู้ขับเคลื่อนสมาชิกต้องติดตามเข้าใจสิทธิของตัวเองภายใต้กติกาขององค์กรซึ่งท่านมีระเบียบข้อบังคับอยู่การจัดการภายในกลุ่มภายในองค์กรจะมีกติกาอะไรยังไงท่านก็ว่าของท่านไปแต่เมื่อเกษตรกรมาใช้สิทธิ์ในกองทุนทั้งเรื่องการขอการฟื้นฟูอาชีพก็ดีทั้งเรื่องการจัดการหนี้ก็ดี เกษตรกรไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆที่ต้องจ่ายเกษตรกรที่กองทุนจะเข้าไปแก้ปัญหาหนี้ต้องให้องค์กรรับรองจะต้องรับผิดชอบต่อหนี้ที่กองทุนเข้าไปชำระหนี้แทนหรือจัดการหนี้เพราะฉะนั้นก็ขอฝากว่ากองทุนเป็นของเกษตรกรทุกคนทั้งที่ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกหรือจะเข้ามาในอนาคตการทำงานด้วยความโปร่งใสภายใต้นำเอาปัญหาของพี่น้องเกษตรกรมาแก้เน้นภายใต้การมีส่วนร่วมมีความโปร่งใสร่วมรับผิดร่วมรับชอบและรับประโยชน์ร่วมกันนี่คือสิ่งที่ผมในฐานะเลขาธิการขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกองค์กรเป็นกรรมการองค์กรและเกษตรกรที่เป็นสมาชิกทุกท่านครับ
ดวงใจมั่นใจน้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถ
กระปุกใหญ่ไซส์จัมโบ้ สองร้อยห้าสิบ แคปซูล คุณกำลังเคลื่อนไหวไม่สะดวก ลุกนั่งไม่สบาย ปวดอักเสบตามกล้ามเนื้อหรือข้อต่อต่างๆของร่างกายอยู่หรือเปล่า มาดูแลใส่ใจป้องกันก่อนลุกลาม กับน้ำมันงาดำผสมน้ำมันรำข้าวสกัดเย็น สูตรลับเฉพาะในอัตราส่วน ห้าต่อหนึ่ง คัดสรรน้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ น้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ ใส่ใจทุกข้อดีต่อทุกคนน้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ หนึ่ง กระปุกใหญ่ สองร้อยห้าสิบ แคปซูล ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ แถมฟรีชนิดซองไปอีก สอง ซอง คุณจะได้ไปถึง สองร้อยหกสิบสอง แคปซูล จากมูลค่ารวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยแปด บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ at happy underscore shopping
พบหมอรามาเช็คให้รู้ดูให้ชัวร์ทันโรคทันกระแสเอาไว้แชร์ให้กับคนที่คุณรัก